สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยผมสรนันทน์ ร.เอกวัฒน์เป็นผู้ดำเนินรายการ เราได้เรื่องราวที่น่าสนุกสนานนี้ จากการอำนวยการของ น้องแอนลูกสาวของพี่กิ่งดาวดารณีและท่านอาจารย์พยาวพัฒนพงศ์ได้กรุณาประสานให้ได้ลิขสิทธิ์อันนี้มาอ่านกันท่านที่เป็น FC ของรายการนี้ต้องการจะให้นำเรื่องของใครมาอ่านเมื่อจบเรื่อง มิตรชัยบัญชาแล้วก็คุณกิ่งดาวแล้วก็กรุณาบอกกันมานะครับผมจะได้ไป เอาหนังสือเรื่องนั้นมาอ่านท่านจะได้รับฟังกันเพราะผมเองก็มันมีอยู่เยอะคือแต่ไม่รู้จะไปเอาเรื่องของใครเราไม่รู้ว่าเอามาแล้วเนี่ยท่านชอบหรือเปล่านะฮะ ช่วงนี้ก็ต้องฝากกันนะครับสำหรับท่านที่จะไปท่องเที่ยวเห็นว่าตอนนี้เปิดให้ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่แล้วเชิญนะครับถ้าจะไปท่องเที่ยวภาคตะวันออกไปที่เกาะเสม็ด เรามีที่พักอาหารนะฮะและบริการอย่างดีจากเอวาธาราและเสม็ดพาวิลเลียนรีสอร์ทผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้เล็กๆที่หน้าจอนี้ให้ท่านได้อ่านกัน แล้วก็ต้องฝากท่านด้วย งานพระราชทานเพลิงศพคุณสรพงษ์ชาตรีในวันที่6พฤศจิกายน 2565 นี้ที่ มูลนิธิสมเด็จโตนะครับ อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ ท่านที่ติดตามรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เรามาต่อกันเรื่องของมิตรชัยบัญชา ตอนที่ ได้อยู่บ้านนางเลิ้งกับคุณกิ่งดาวดารณีแล้ว แล้วอยู่ๆวันหนึ่งผู้หญิงรถสปอร์ตสีแดงก็มาหา พี่เชษฐ์มิตรชัยบัญชาในขณะที่พี่เชษฐ์กับพี่ออสกำลังกินไก่ย่างส้มตำกันอย่างอร่อย เลยทำให้ไม่อร่อยเลย นะฮะอ้าว ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครก็คงจะทราบแล้วนะครับว่าเป็นลูกสาวนายพลท่านหนึ่ง นะฮะ พี่ออสถามว่าแฟนเหรอ พี่เชษฐ์ก็บอกว่า ก็ไม่เชิง เคยเป็นคนรู้ใจกัน แต่ไม่ได้พบกันนานมากเขาผ่านมาก็เลยแวะมาเยี่ยมเยียน ถ้าเป็นบางคนก็บ้านแตกเหมือนกันนะแต่ว่าพี่ออสก็ถือว่าเป็นสุดยอดภรรยาคนหนึ่งที่ เก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึกและก็เก็บความขมขื่น เอาไว้ได้ เพราะพี่ออส ก็รักพี่เชษฐ์มาก คือยอมทุกๆอย่างทีเดียว นะฮะความรักเนี่ยมันก็มีทั้งต้องเสียสละ แล้วก็มีทั้งต้องได้ประโยชน์ มันมีทั้งสองอย่างนะความรักมันบอกไม่ถูกว่ามันมีอะไรบ้างนะครับมันจะบอกว่าเสียสละอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะ มันก็ต้องมีทั้งได้ทั้งเสียนะฮะเอาวันนี้เราจะต่อกัน ดูว่าพี่ออส เขาก็คอยจ้องดูว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรไอ้แปลกประหลาดบาดใจอย่างนี้เกิดขึ้นอีกไหม นะมาฟังกันดูครับว่าเป็นเรื่องโชคดีว่า หลังจากวันนั้นแล้วไม่เคยมีวี่แววของสุภาพสตรีคนนั้นอีกเลย เพียงคำเดียวที่เธอ รับทราบว่า ผู้หญิงคนที่เธอมองเห็นวันนั้นคือกิ่งดาวดารณี เธอก็เดินกลับไปและไม่วอแวอะไรกับมิตรชัยบัญชาอีก ผู้เขียนคิดว่าชีวิตของเธอคงมีความสุขในแวดวงของครอบครัวระดับเดียวกันกับเธอ และด้วยความหยิ่งในศักดิ์ศรี เธอคงจะเลือกคู่ที่สามารถเดินไปได้ด้วยกันอย่างเหมาะสม แม้ว่าเธออาจจะต้องตัดใจจากมิตรชัยบัญชาก็ตามที พี่ออสรู้สึกรักพี่เชษฐ์มากขึ้นที่ได้มอบความรักอย่างจริงใจให้ตลอดเวลา แสดงให้เห็นเสมอว่าไม่มีใครชนะใจเขาได้เลย นะฮะ อธิบายมากกว่านี้นะไม่ได้นอกจากคำว่ารัก ที่มอบให้เขานั้นมันมากเพียงใด รู้เพียงว่า ให้เขาจนหมดหัวใจเลยทีเดียว จากการใช้รถเฟียต 1,100 ดี ประมาณปีครึ่ง ถ้าน้องชายพี่เชษฐ์ไม่ขับไปชนด้านข้าง กลางคัน ก็คงไม่เปลี่ยน ผู้เขียนเป็นคนค่อนข้างประหยัด ไม่เคยคิดว่ารถยนต์เป็นเฟอร์นิเจอร์ แต่จะเป็นพาหนะอย่างแท้จริง จากการประสบอุบัติเหตุที่สุดวิสัยในครั้งนั้นทำให้ตัดสินใจขายรถเฟียต 1,100 ดี ท่านเคยเห็นไหมเฟียต 1,100 ดีเนี่ยผมชอบมากเลยมันสวยมันกระทัดรัดดี นะฮะ มันเก๋าดีด้วยนะและเพิ่มเงินนำรถเฟียต 1นำรถเฟียต 1,500 ไฟแดงแถบธงชาติออกมาโดยไม่ขอเงินพี่เชษฐ์แม้แต่บาทเดียวเพราะเกรงใจพี่เชษฐ์ที่จ่ายเงินเลี้ยงดูอยู่แล้ว แต่ความหวังดี กลับกลายเป็นตรงกันข้าม มี action มาอีกแล้วนะครับพี่เชษฐ์เห็นรถใหม่แทนที่จะดีใจ กลับมีปฏิกิริยาไม่พอใจอย่างมาก ผู้เขียนไม่เข้าใจว่าเหตุใดต้องอารมณ์เสียมากมายขนาดนั้น ขณะระหว่างพักถ่ายหนังเรื่องหนึ่ง พี่เชษฐ์พูดคุยกับคนสนิทที่สนิทสนมกันพอจะรู้เรื่องของเราบ้าง ก็คือคุณพงษ์ลดาพิมลพันธ์ ป้าพงษ์ลดาเนี่ยผมเล่นละครด้วยกันเยอะเลย เขาพูดถึง พี่เชษฐ์เนี่ยบ่อยมากเดี๋ยว ผมจะหารูปป้าพงษ์ลดาป้าพงษ์ลดาเนี่ยเขาหน้าคล้ายๆพี่ออสนั่นแหละ แต่เขาแก่กว่าพี่ออสเยอะแล้วป้าพงษ์ลดาตอนนั้นเนี่ยเขาแก่แต่หน้าเขาเหมือน พี่ออสตอนที่ก่อนพี่ออสเสียชีวิตเนี่ยหน้าเกือบเหมือนกันนึงเกือบเหมือนพี่น้องกัน นะฮะ ผมเอ้พี่ออสได้เหมือนหน้าป้าพงษ์ นะ หน้าเหมือนหน้าป้าพงษ์ตอนแก่นะฮะ พี่ออสคุยว่า พี่เชษฐ์มีปฏิกิริยาไม่พอใจอย่างมาก นะ แล้วก็ ไม่พูดกับตัวเองไปพูดกับป้าพงษ์ลดา นะ พูดคล้ายๆกับจงใจให้พี่ออสเนี่ย ได้ยิน คือพี่ออสกำลังแต่งหน้าอยู่ พี่เชษฐ์พูดว่า พี่พงษ์ ดูมันสิ แหมมันซื้อรถใหม่เอี่ยมเลย ป้าพงษ์ก็ถามว่า พูดถึงใครฮึตาเชษฐ์ สรรพนามนี้พี่พงษ์จะเรียกด้วยความสนิทสนม สีหน้าแสดงว่ายังจับต้นชนปลายไม่ถูก คืออยู่ๆพี่เชษฐ์เขาก็พูดขึ้นมา ว่าพี่ออสไปซื้อรถว่า พี่พงษ์ดูมันสิ แหมซื้อรถใหม่เอี่ยมเลย นะ <laughs> ป้าพงษ์ก็ถามพูดถึงใครหรือตาเชษฐ์เหรอ จะใครล่ะไอออสสิพี่ดูนะ มันแน่ขนาดไหนซื้อรถใหม่ๆคันหนึ่ง ให้ไม่ปรึกษาด้วย แถมไม่เอาเงินจากผมสักบาทหนึ่ง มันหยิ่งน่าดูเลยนะพี่ พี่พงษ์รีบกลบเกลื่อนหลังจากฟังพี่เชษฐ์พูดจบ คิดมากนะตาเชษฐ์ ฟังเขาอธิบายก่อนค่อยโกรธ นะใจดีๆนะ พี่เขาอะ ไอ้ที่เขาไม่รบกวนเงินเราอะ เขาต้องมีเหตุผล แต่ผมไม่ชอบ พี่เชษฐ์สวนเลยแต่ผมไม่ชอบ ใจเย็นๆ เดี๋ยวพี่คุยกับไอ้ออสมันเอง และ จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงถึงไม่บอก พี่พงษ์ จะเรียกผู้เขียนว่าไอออสเสมอ แสดงถึงความรักใคร่เอ็นดูและเป็นกันเอง กว่าพี่พงษ์จะปลอบโยนให้พี่เชษฐ์ใจเย็นและเข้าใจจุดประสงค์ของผู้เขียนเล่นเอาลมแทบใส่ คล้ายๆจะเป็นลางไม่ดี รถเฟียสคันนี้เองสร้างกรณีแสบๆให้ผู้ขับถึง2 ครั้ง2 ครา ล้วนแต่เป็นเหตุการณ์แย่ๆทั้งสิ้น ครั้งแรกเกิดขึ้นในขณะที่ผู้เขียนรับแสดงภาพยนตร์เรื่องลมหนาวให้กับคุณชรินทร์นันทนาคร คืนนั้นผู้เขียนต้องแสดงละครที่สถานีโทรทัศน์ ช่อง 7 ก็คือที่ ช่อง 5 กองทัพบกในปัจจุบันที่สนามเป้า นะ ละครทีวีเรื่องนั้นต้องแต่งตัวเป็นเจ้าหญิง นุ่งผ้าหน้านาง ห่มสบาย เย็บตรงนี้ใช้เข็มกลัดตรงโน้นให้วุ่นวายไปทั้งตัวการแสดงละครสมัยก่อนไม่มีการอัดเทปเล่นกันสดๆไม่มีการท่องบท ฟังการบอกบทบทหนึ่งบางทีเสียงก็ลอดออกมานะฮะท่านคงเคยได้ยินใช่ไหม คนบอกบทเขาบอกอยู่ข้างหลังเขาเรียกว่ากำกับบทนะ คนบอกบทเนี่ยใครรู้ไหมครับ มีอยู่คนเดียวเลยที่ช่อง 5เนี่ย คือพี่ส่งคนนี้ก็คือ พ่อของคุณเมตตารุ่งรัตน์ครับ นะฮะ ละครคืนนั้นเลิก5 ทุ่ม กว่าจะแกะเครื่องทรงเสร็จเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็ปาเข้าไปอีกเกือบครึ่งชั่วโมง โดยความบังเอิญ ละครเรื่องนั้นผู้เขียนเล่นเป็นนางเอกคู่กับคุณชรินทร์ นะเรื่องดาบอรัญญิก คุณชรินทร์ก็ทราบว่าคิวตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปผู้เขียนต้องไปถ่ายเรื่องลมหนาว ของคุณชรินทร์เองที่โรงถ่ายหนุมาน โรงถ่ายหนุมานนี่ผมจำได้คร่าวๆว่ามันอยู่ถนน เพชรเกษมนะ หรืออยู่ถนนสุขุมวิทอะไรเนี่ยประมาณนั้นนะครับ เมื่อเห็นผู้เขียนเดินตรงไปจะไขรถ ไขประตูรถนั่นแหละนะ คุณชรินก็วิ่งตามมาแล้วก็บอกว่าออสออส พี่อาศัยไปด้วยคนหนึ่ง ออสไปโรงถ่ายไม่ใช่เหรอ พี่ชึง สามีคุณเพชรลาแล้ว นะ ความอึดอัดใจก็สุมเข้ามาเต็มอก จะตอบได้อย่างไรว่าพี่เชษฐ์ย้ำแล้วย้ำอีกว่า ไม่อนุญาตให้ผู้ชายคนไหนนั่งรถ2 ต่อ 2กับพี่ออส ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น ถ้าผิดสัญญาต้องแหลกแน่นอน ห้ามไว้เลยนะ พี่ออสก็เลยใจแข็งร้องถามไปว่า รถ พี่ชลินไปไหนคะ พี่ชึงชลินนันทนาครก็ตอบว่า ส่งให้เขาไปรับตัวแสดงแล้วจะกลับมารับพี่ แต่นี่ ว่าแล้วคุณชลินก็ยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูโอ้ยมันยังไม่มาเลยเว้ยออส พี่ว่าพี่อาศัยออสไปดีกว่า พี่ออสก็เริ่มอึกอักแล้วสิ คือ พี่ชลินคะออสต้องกลับไปบ้านก่อนนะลืมเอาเสื้อเข้าฉากต่อเนื่องมา จะทำให้พี่ชลินเสียเวลานะคะ คือไม่รู้จะออกทางไหนก็ต้องออกทางนี้นะ ใจก็คิดอยากให้คุณชลินตัดสินใจรอรถที่จะมารับ แต่ไม่ได้ผล คุณชลินยืนยันจะนั่งรถไปเป็นเพื่อนถึงบ้านซอยกลางสุขุมวิทด้วย ผู้เขียนรู้ว่าคุณชรินไม่มีเจตนาใดๆแอบแฝง เพราะระยะนั้นคุณชรินเป็นแฟนตัวจริงของคุณเพชรราชวราชอยู่แล้ว แต่ว่า แฟนตัวเองสิ คุณมิตรชัยบัญชาสิ จะไม่ยอมรับและไม่ยอมเข้าใจอะไรทั้งนั้น ถ้าผิดสัญญาก็คือมีเรื่องลูกเดียว พี่ชลินพี่ชิงก็ยืนยันอีกว่าออส พี่นั่งไปเป็นเพื่อนก็ได้ไม่เป็นไร นะพี่นั่งไปเป็นเพื่อนแล้วกัน พี่ออสก็คิดกลับไปกลับมาหลายตลบ ตรงไปโรงถ่ายเลยดีกว่าอย่างนั้นไม่กลับไปแล้วมันจะได้สิ้นเรื่องสิ้นราวไป ว่าแล้วคุณชลินก็ขึ้นไปนั่งตอนหน้า คู่กับพี่ออส เมื่อรถถึงหน้าโรงถ่ายหนุมาน คุณชลินคงเฉลียวใจว่าผู้เขียนจะหนักใจ รีบถาม พี่ออสขึ้นทันทีว่า ออสจะให้พี่ลงตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวพี่เดินเข้าไปเอง คือลงปากซอย นะ พี่ออสบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ถึงแล้ว ก็ไปลงข้างในเลยดีกว่า พี่ออสบอกว่าใจเนี่ยก็คิดว่า ทำไมจะต้องทำลับๆล่อๆถ้าเกิดมีใครเห็นเข้าก็จะกลายเป็นเหตุการณ์ที่ไม่บริสุทธิ์ใจ ว่าแล้วก็วาดหัวรถเข้าไปเทียบหน้าระเบียงโรงถ่าย ทันใดนั้นเมื่อเงยหน้าขึ้นมองคนที่อยู่หน้าระเบียงกองถ่าย ใจก็หล่นตุ๊บ ลงไปอยู่ที่คันเร่ง เพราะใบหน้าและสายตาที่จ้องมา ไม่ใช่มิตรชัยบัญชาสักนิดเดียว เป็นใครรู้ไหมครับ แต่เป็นพญายักษ์มากกว่า พี่ออสมือเท้าอ่อน แต่ยังข่มใจหยิบของในรถ คุณชรินดูจะไม่รู้สึกอีโหน่อีเหน่อะไรเลย เดินวนรอบๆเพื่อจะช่วยเหลือ ผู้เขียนอยากจะร้องไห้ออกมาดังๆเพราะพูดไม่ออกบอกไม่ได้ คิดในใจอยู่ประโยคเดียว คิดในใจอยู่ประโยคเดียวว่า อะไรดีครับ เป็นยังไงดีเกิดศึกหน้าโรงถ่ายแล้วนะครับเอาไว้ ตอนหน้าค่อยบอกความในใจของ พี่ออสอีกทีนึงแล้วกันตอนนี้เวลามันเหลืออีกนิดเดียวซึ่งผมก็ไม่อยากจะให้มันยาวเกินไปก็เอาไว้ฟังต่อกันตอนหน้านะครับวันนี้เวลาในรายการหมดเวลาลาท่านก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าตอนนี้สวัสดีครับ